ครับก็สิบอกสู่ฟังนะครับ ให้ดีจังซี่นะครับ ร่องมันบ่ซ้ำกันนะครับ ต้องวางแผนดีๆครับบ่ร่องน้อยมันสูงแล้วมันกว้างครับ บางเทื่อรถเฮาขึ้นต่ำขึ้นสูงนะครับมันไม่ได้คุ้มเนี่ยแน่อยู่ ใช้ความปานนี้ดอกครับวางแผนเอาครับน้ำเปลี่ยนเนี่ย งานมันลุยงานได้ง่ายนะครับ ถ้ามันง่ายเขาเจ้าก็บ่ได้จ้างเฮาเท่านั้นครับแล้วสิวางให้เจ้าภาพ เข้าใจเขาเจ้าก็ถือว่าเข้าใจซ้ำเฮาแหละครับเพราะว่าเขาเจ้าบ่มีรถซ้ำเฮาเนาะเขาเจ้าบ่ได้ใช้ซ้ำเฮา ลูกเมียมันแล้วครับมันมีแต่จมนะครับ เจ้าเจ้าของเนี่ยจะไปแซงของเจ้าของครับมื้อนี้ไปหลงว่า ให้ สบายใจแล้ว เสียห้าพันเคยเสียอีกเครื่องพระ เกือบพันนะครับเปลี่ยนอย่างใน รถเนี่ยครับหัวกับหัวไปเทียบที่สองเครื่องนี้บ่ได้ปาเลยครับหลายเพียเกิดได้ว่าหัวตอนไหน นั่นแหละครับ ฝากเป็นอีกเลขเป็นโทร ความรอเป็นต่อครับ เราก็สิเว้าสู่ฟังนะครับการเฮาได้ไทยเราพ่นเองนะครับ ไปเร็วกว่านี้ก็ได้ครับเกียร์ซองก็ได้ครับก็ขี่ให้มันสิบ่งามก้อนใหญ่แต่เวลาเฮามาพ่นเขาตายเองครับ นั่นแหละจังซี่ล่ะครับงาน มันบ่สมบูรณ์แบบหรอกครับ ทุกอย่างมีการลงทุนหมดครับ ก็สิเว้าสู่ฟังนะครับเป็นอย่างผมคือไถปล่อยรถได้เพราะว่าตีร่องผมเพียงครับถ้าตั้งพานี่ตั้งแต่ตีนกลางโลกไปเลยครับรถไถมันไม่แน่นเลยครับ ทุกอย่างไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ ในรักแต่งใช้กันเอาเบิดครับเพียงคนนี่นะครับหน้าตาบ่รอมันมุ่งมุ่งก็รอครับ เนี่ยครับวิธีปรับปรุง